การนั่งสมาธิภาวนา ให้พากันนั่งขัดสมาธิ การนั่งขัดสมาธินั้นเป็นเวลาพระพุทธเจ้านั่งที่ ต้นไม้โพ ในวันวิสาขบูชา พระองค์นั่งขัดสมาธิภาวนาอานาปาลมหายใจเข้าออก จึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า การนั่งขัดสมาธินั้นให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อน แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้ายที่ตักของตัวเอง เมื่อนั่งเรียบร้อยแล้วก็หลับตา หลับตาแล้วก็นึกภาวนาว่า บทต้นๆแล้วว่าพุทโธธัมโมสังโฆนึกในใจ พุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆ สามหน แล้วก็เอาพุทโธคำเดียว ไม่ต้องออกปากนึกในใจ และให้นึกพร้อมกับลมหายใจเข้าและออก ให้เป็นที่สังเกตว่าจิตของคนเราจิตของเรานี่ คือดวงจิตผู้รู้มารู้ว่าลมหายใจเข้าลมหายใจออก รู้ว่าเรานึกพุทโธพุทโธในใจ หรือเรานั่งฟังเทศน์ฟังธรรม เมื่อเสียงดังขึ้นเสียงนี้ก็จะลอยไปในอากาศ ไปเข้าที่โสตที่หูของเรา จิตผู้รู้ภาวนาพุทโธอยู่นั่นแหละ มีความรู้สึกอยู่ในจิตในใจ ให้รวมจิตใจลงไปสู่ดวงใจของเราที่ นึกพุทโธพร้อมกับลมเข้าลมออก ส่วนจิตนั้นก็ให้ระวังไม่ให้ปล่อยออกไปภายนอก ให้รวมเข้ามาภายใน สิ่งใดที่เป็นอดีตล่วงแล้วก็มันแล้วไปแล้วไม่ต้องเอามาคิดนึก ปล่อยวางเสีย ส่วนใดที่เป็นอนาคตการข้างหน้าพรุ่งนี้ปรืนนี้หรือจะทำอะไรต่อไป ก็ยกไว้ก่อนไม่ต้องไปคิดถึง ให้ตั้งใจลงไปในเวลาปัจจุบัน คำว่าปัจจุบันคือเดี๋ยวนี้เวลานี้ เดี๋ยวนี้เวลานี้เราฟังธรรมเรานั่งสมาธิจิตเราก็ไม่ให้ไปที่อื่น เอาดวงจิตดวงใจผู้รู้ผู้ฟังธรรมได้ยินเสียงอยู่นี่แหละ มานึกน้อมอยู่ในคุณพระพุทธเจ้าคำว่าพุทโธพุทโธแปลว่าพระพุทธเจ้า ภาษาบาลีว่าพุทธพุทโธ ภาษาไทยเราเรียกว่าพระพุทธเจ้า นึกก็ให้รวมใจลงอยู่ในใจของเรา มันจะมีอารมณ์ในใจอย่างไรก็ ปล่อยวางออกไป อารมณ์แห่งความดีใจอารมณ์แห่งความเสียใจ ขับแค้นแน่นใจไม่ให้มี ร่างกายก็ให้อยู่ในท่านั่งปลอดโปร่งสบายกาย วาจาก็ต้องไม่พูดใจก็ไม่คิดไปที่อื่น เมื่อนึกน้อมในใจได้ยินเสียงพุทธพุทธพุทโธที่ไหนก็รวมจิตรวมใจอยู่ที่นั้น จิตใจคนเรานั้นไม่ต้องไปหาเป็นก้อนเป็นหน่วยเป็นสีสันวรรณะแสงสว่างอย่างโน้นอย่างนี้ไม่มี จิตใจคนเราจริงๆเป็นธาตุนามธรรมคำว่านามธรรมไม่มีชื่อไม่มีตัวไม่มีเหมือนร่างกาย มีดวงจิตผู้รู้นั้นเหมือนกับลมเหมือนกับอากาศ แต่มันมีความรู้อยู่ มีความรู้สึกนึกคิดอะไรได้ ในดวงจิตดวงเดียวนั่นแหละมันมีเวทนา สุขทุกข์ที่เกิดขึ้นในร่างกายจิตนั้นมันรับรู้ ดวงจิตนั้นมันจึงไม่มีตัวไม่มีตนแต่เมื่อมาอยู่ในรูปขันธ์ร่างกาย ของคนก็เป็นเรื่องคนไป เวลายืนเดินนั่งนอนไปมาพูดจาปราศัยก็จิตนั่นแหละ มันสั่งการให้ร่างกายทำไปตามจิตใจมันชอบ แต่จะไปจับเอาให้เป็นตัวเป็นตนเป็นก้อนเป็นหน่วยไม่ได้ จึงมีวิธีการบริกรรมภาวนา อุบายใดอุบายหนึ่ง เป็นต้นว่าพุทโธพุทโธก็ให้นึกน้อมทุกขณะจนถี่ยิบไม่ให้จิตใจมันคิดไปที่อื่น รวมจิตลงไปอยู่ที่ลมเข้าลมออก ถ้าเราสังเกตให้ดีตั้งจิตให้ลงถึงที่ก็จะเห็นในจิตนั่นแหละ ว่าได้ยินเสียงว่านึกพุทโธมีความรู้สึกอยู่ในใจตลอดเวลา ใจนั้นจึงเป็น ดวงจิตดวงวิญญาณอันไม่ไปที่ไหน ที่เราว่าจิตไปโน่นไปนี่น่ะมันเป็นเพียงสัญญาอารมณ์ความหมายเอาเท่านั้น ความจริงตั้งแต่มาปฏิสนธิวิญญาณมาเกิดมานอนอยู่ในท้องแม่คนละ10 เดือน ไม่ได้ไปไหนจิตดวงที่รู้นี่แหละมันมาปฏิสนธิวิญญาณมายึดเอาถือเอา รูปขันธ์ร่างกายตัวตนคนเรา เป็นหญิงก็ยึดเอาร่างกายหญิงเป็นชายก็ยึดเอาร่างกายชาย เกิดมาแล้วก็ยึดมั่นถือมั่นว่าตัวเราของเราตัวโกของโก แม่พ่อแม่ญาติทั้งหลายตั้งชื่อว่า กว่าขอจดจำเอาว่าชื่อนั้นเป็นชื่อของเราถ้าใครมาดุด่าว่าร้ายให้กับชื่อก็โกรธ นั่นแหละจิตมันหลงยึดหลงถือเอาเวลาภาวนาท่านไม่ให้ไปยึดหน้าถือตายึดตัวยึดตน ถ้าไปยึดโยจิตมันรวมไม่ได้ สงบลงไปไม่ได้ มันวุ่นวาย เวลาภาวนานึกน้อมอะไรก็เอาให้มันแน่วอยู่ในจิตใจนั่นแหละ จิตใจจริงๆมันมีอยู่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รวมแล้วก็จิตใจดวงผู้รู้อยู่นี่แหละ นั่งก็รู้ว่าเรานั่งยืนก็รู้ว่าเรายืนเดินก็รู้ว่าเราเดิน ดีใจก็รู้ว่าเราดีใจ เสียอกเสียใจ ร้องไห้น้ำตาไหล ก็รู้สึกว่าเราร้องไห้น้ำตาไหล ผู้ที่รู้จักนั่นแหละท่านเรียกว่าจิตใจ จงรวมจิตใจดวงนี้ให้มาสงบตั้งมั่นอยู่ในใจของตัวเองทุกลมหายใจเข้าออก เอาจนจิตใจนี้สงบระงับเยือกเย็นสบายได้ทุกๆคืนก่อนที่เราจะหลับจะนอน รวมจิตรวมใจอันนี้ได้ตั้งมั่นได้ดีเท่าไร จิตอันนี้ละมันจะมีสติ มากขึ้น มีสมาธิคือจิตมันตั้งมั่นขึ้น จิตอันผู้รู้นี่แหละมันจะมีปัญญามีความเฉลียวฉลาดสามารถอาจหาญขึ้นมา ไม่มีตัวแต่มันก็ มีดวงจิตนั่นแหละถ้าฝึกฝนอบรม ตัวเองสั่งสอนตัวเองอยู่ตลอดเวลาจิตมันก็สงบระงับเย็นสบาย เคยโกรธก็ไม่โกรธเคยโลภอยากได้โน่นได้นี่เกินประมาณก็ไม่โลภและไม่หลงไปตามรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ในโลกด้วย เมื่อจิตดวงนี้ไม่ลุ่มหลงมัวเมาไปที่อื่น จิตมันก็สว่างไสวอยู่ในกายในวาจาในจิตในใจตัวเอง ตาดูหูฟังอะไรก็มีสติทั้งนั้น เมื่อมีสติความระลึกได้ไม่หลงไหล สมาธิก็ตั้งมั่นเมื่อสมาธิตั้งมั่นได้มากเท่าไร ญาณอันวิเศษที่จะละกิเลสในใจให้หมดไปสิ้นไปก็เกิดขึ้นจาก ศีล สมาธิปัญญา วิชาความรู้แจ้งเห็นจริงมันก็อยู่ที่จิตใจนั่นแหละ แต่ต้องทำต้องประกอบทุกเวลา จะพูดจาปราศัยก็ให้มีสติ จะนั่งก็ให้มีสตินั่งแล้วจะลุกขึ้นก็ให้มีสติ คนไม่มีสติขาดสตินั้นเรียกว่า ไม่ได้เรื่อง คนบางคนนั่นเวลาไปนั่งที่ไหน แล้วก็ไม่ดูบนศีรษะของตนว่าเรานั่งในที่ มีไม้มีอะไรอยู่บนศีรษะ เวลาจะลุกไปก็ลุกขึ้นไปเลยไม่ดู ก็เอาศีรษะตัวเองโดนกับไม้เขาเลือดไหลออกก็มี นั่นคือว่าขาดสติ คนขาดสติเดินไปก็ไปเหยียบขวากเหยียบหนามเหยียบถ่านไฟเขาทิ้งไว้ก็มี นั่นคือว่าขาดสติ เรามีตาตั้งสองข้างก็ให้ดูให้ดี ถ้าจิตมันมารวมมาอยู่ในตัวในกายวาจาจิตของเราแล้ว สติก็อยู่ที่นี่ หลักศีลห้าศีลแปดศีล10 227ก็อยู่ที่นี่แหละ ศีลสมาธิปัญญาวิชาวิมุตติจนถึงความหลุดพ้นในทางพุทธศาสนา ก็อยู่ที่กายวาจาจิตของคนเราทุกคน ตลอดจนไป ถึงขั้นสูงที่สุดที่เรียกว่าไปถึงนิพพาน นิพพานก็อยู่ในใจคนเราทุกๆคน แต่ถ้าเราไม่ปฏิบัติไม่ภาวนาไม่ละ ความลุ่มหลงมัวเมาในจิตใจให้หมดสิ้น แม้พระนิพพานมีอยู่ก็ไม่เห็น ถ้าเลิกละอะไรต่อมิอะไรออกไปหมดแล้ว เหลือแต่ดวงจิตผ่องใสสะอาดก็จะเห็นแจ้งซึ่งนิพพาน สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจหม้อไฟแดงอยู่ที่ปาก หม้อทุกข์ยากมันอยู่ที่ ตีนที่มือว่าอย่างนั้น ก็คือมันอยู่ในตัวคนเราอยู่ในใจเราทุกคนเราไม่ได้รวมจิตใจมาดู เวลาภาวนาท่านจึงให้รวมจิตรวมใจมาดู ร่างกายภายนอกมีอะไร มีมือมีแขนมีเท้า มีศีรษะ แขนสองขาสองศีรษะหนึ่ง มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ภายในหนังหุ้มมีดวงจิตอยู่ภายใน เมื่อดวงจิตมีอยู่ภายในทุกคนแล้วก็ไม่ต้องไปหาที่อื่น นั่งอยู่ที่ไหนก็คือจิตมันนั่งอยู่นั่นแหละ ได้แก่ดวงจิตผู้รู้อยู่ รู้ไปไม่เอาละทิ้งรู้อยู่รู้กลับเข้ามา กลับเข้ามาอยู่ที่ลมเข้าลมออกอยู่ที่ตัวของตัวเองไม่ต้องไปหาดูคนอื่น คนอื่นจะเป็นใครก็ตามก็เหมือนตัวเรานี่แหละ มีตาสองหูสองจมูกสองปล่องปากหนึ่งลิ้นหนึ่ง มีจิตใจครองร่างกายอยู่ก็เหมือนกันนี่แหละ ยังไม่ตายก็ดิ้นรนวุ่นวายไปตามอำนาจกิเลสความโกรธความโลภความหลง ถ้าถึงเวลาตายสมมติว่าเราไปตายในป่าในที่ไม่มีคนอื่นเห็น ร่างกายของเราก็จะทิ้งไว้ ในป่า ตายแล้วมันก็จะเปื่อยเน่าผุพัง แมลงวันก็จะมาไข่ใส่เป็นหนอนกิน กินน้ำเลือดน้ำเหลืองของเราหมดไปแล้วก็ยังเหลือกระดูก งานเข้ากระดูกก็กระจัดกระจายไป เปื่อยเน่าผุพังทับถมแผ่นดินไปเท่านั้นเอง ส่วนดวงจิตดวงใจผู้รู้ผู้ภาวนาอยู่นี่ มันก็ไปอีกทางหนึ่ง เมื่อมันไปคล้องอยู่ใน รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ที่ไหน มันก็ไปหลงไปติดไปตามนั่นแหละ ไปเกิดมาใหม่ เกิดมาใหม่ก็ตายไปอีก วนเวียนอยู่อย่างนี้ ในโลกนี้ถ้าเราภาวนาให้ดี ดูให้ดีๆแล้ว มันไม่น่ามาเกิด พอเกิดมาแล้วมันมีแต่เรื่องทุกข์ ได้กินก็เป็นทุกข์ ไม่ได้กินก็เป็นทุกข์ ได้นอนก็เป็นทุกข์ ไม่ได้นอนก็เป็นทุกข์ ฝนตกแดดออกอะไรมันมีแต่เรื่องทุกข์ทั้งนั้น คือจิตใจมันคอยไปยึดไปถือ ยึดหน้าถือตายึดตัวถือตนยึดเรายึดของของเรา ถ้าเราตามดูแล้วว่าอะไรเป็นของเรา มันไม่ได้ว่าล่ะ ธาตุดินคือร่างกายคนเราธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม ธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมแต่ละอย่างละอย่าง ถ้าเราถามดูว่า ธาตุดินนี้เป็นของเราไหม มันก็จะเฉย ธาตุน้ำนี่เป็นของเราไหม มันก็จะเฉยอยู่ มันไม่ว่าเป็นของใคร มันมีเหตุปัจจัยให้เกิดขึ้น มันก็เกิดขึ้นมา เมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว มันก็มีความแก่ชราเจริญขึ้น เจริญขึ้นหมดขีดแล้วก็ชำรุดทรุดโทรม ผลที่สุดก็เกิดแล้วก็ตายไป เป็นอยู่อย่างนี้ จิตถ้ามันลุ่มหลงมัวเมาแล้วไม่รู้สึกตัวแหละ คล้ายๆกับว่าคนเราที่มันมีความโกรธเกิดขึ้น คนอื่นผู้อื่นทำไม่ถูกจิตใจของตัวเองเมื่อมันโกรธจัดโกรธจนกระทั่งว่า ขาดสติ ขาดสมาธิขาดปัญญาแล้วมันดุด่าว่าไล่ไปตามเรื่อง หนักเข้าก็ประหัตประหารฆ่าฟันลันแทงผู้อื่นให้ตายไปก็ได้ นั่นคืออำนาจของความโกรธความโลภความหลง อย่าให้อำนาจนั้นมา อยู่ในตัวในกายวาจาจิตของเรา ในตัวในกายวาจาจิตของเรานี้ให้มีคุณพระพุทธเจ้า คำว่าพุทโธพุทโธนั้นพระพุทธเจ้าท่านละกิเลสความโกรธละกิเลสความโลภละกิเลสความหลง ให้หมดให้สิ้นไปจากใจของพระองค์แล้ว ละวาสนาอาจินที่เคยเป็นมาอย่างไรพระองค์ก็เลิกได้หมดละได้หมด จิตใจพระองค์ก็ใสอยู่เหมือนแก้วเหมือนแก้วมณีโชติ แก้วมณีโชติเป็นแก้วที่เรียกว่าใส ใจมนุษย์คนเราตลอดถึงเทวดาอินทร์พรหมถ้ามาหัดสมาธิภาวนา จากพระธรรมวินัยคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วใจมนุษย์คนเราและเทวดา จะเป็นจิตใจอันใสศรัทธานำมาซึ่งความเชื่อความเลื่อมใส ในคุณพระพุทธเจ้าในคุณพระธรรมในคุณพระอริยสงฆ์สาวก แล้วจิตใจก็จะได้เย็นได้สบายยังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ ก็รู้จักการทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนาประพฤติดีปฏิบัติชอบประกอบในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล ถ้ากายของคนเราแตกดับไปแล้วใจนั่นแหละมันก็ไปเกิดในภพในชาติที่สูงขึ้นไป เป็นมนุษย์ก็ต่อเป็นเทวดาเป็นเทวดาก็เป็นพญาอินทร์พญาพรหมขึ้นไปโดยลำดับ จนกระทั่งเป็นอะไรต่อมิอะไรก็มันกิเลสพาเป็นละกิเลสฆ่ากิเลสทั้งความโกรธให้ตายไป ฆ่ากิเลสความโลภให้ตายไปฆ่ากิเลสความหลงให้ตายไปคือไม่หลงไหลไปตามอำนาจกิเลส จิตอันนั้นก็เรียกว่าแจ้งพระนิพพานนิพพานนั้นเมื่อแจ้งแล้วก็เป็นอว่าไม่มืด ไม่หลงไหลไปตามคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายท่านแจ่มแจ้งชัดเจนว่าในโลกนี้ เกิดมาแล้วก็ตกอยู่ในความไม่เที่ยงแท้แน่นอน จะให้มันเที่ยงคงอยู่ ไม่แก่ไม่ชราก็ไม่ได้เกิดมาแล้วทีแรกก็เป็นทารก อยู่ในเบาะในเปลนานเข้า พ่อแม่เลี้ยงดูรักษาก็เจริญวัยใหญ่โตขึ้นมา เมื่อใหญ่หมดขีดแล้วก็ชำรุดทรุดโทรมแก่ชรา มีฟันหลุดออกมาผมขาว ร่างกาย ทุพพลภาพผลที่สุด ก็ไปสู่ความแตกดับธรรมดาวนเวียนอยู่ในโลกอันนี้นับไม่ถ้วน ถ้าไม่ภาวนาละกิเลสในใจของตนจริงๆแล้วก็จะมาเกิดมาตายยุ่งยากอยู่อย่างนี้แหละ มีอะไรก็ทุกข์เพราะสิ่งที่มีไม่มีอะไรก็ทุกข์เพราะไม่มี ทุกข์เพราะจิตไม่รู้จิตไม่ภาวนาจิตไม่ละกิเลสความโกรธให้หมดไป จิตไม่ละกิเลสความโลภะให้หมดไปจิตไม่ละกิเลสความหลงให้หมดไปสิ้นไป จิตใจอันนี้เมื่อมันแตกดับตายไปมันก็มาตั้งใหม่ขึ้นมาปรุงแต่งขึ้นมาก็มาเป็นคนเป็นสัตว์อีกต่อไป ไม่จบไม่สิ้นคือว่าทำตามอำนาจกิเลสตัณหามานะทิฏฐิอยู่ตลอดกาล เลยกิเลสเหล่านี้มันพาให้เกิดเกิดมาแล้วก็แก่ชราแก่ชราแล้วก็ตายไปตายไปมันก็ตายไปแต่ธาตุดินน้ำไฟลมจิตมันไม่ตายมันก็กลับมาเกิดอีก มาลุ่มหลงมัวเมาอยู่อย่างเก่านี่แหละ ดังนั้นผู้ปฏิบัติทั้งหลาย จงพากันฝึกฝนตัวเองให้อยู่ในกรรมฐานนั่งกรรมฐานขัดสมาธิให้ได้ ทุกๆคืน ทำไมท่านจึงให้ฝึกทุกๆคืนเพื่อให้เกิดสติเกิดสมาธิเกิดปัญญา เวลามันเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะได้รู้เท่าทันจะไม่ต้องไปร้องไห้น้ำตาไหล ธรรมดาร่างกายมันเกิดได้มันก็แตกได้ตายได้ เมื่อมันเกิดได้มันก็แก่ชราได้ เมื่อมันเกิดได้มันก็ต้อง มีทุกข์อย่างนี้แหละ นี่แหละเราท่านทั้งหลายเมื่อพากันได้ยินได้ฟังแล้วโดยย่นย่อ นี่แหละ ให้ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติประกอบกระทำให้ได้ทุกคืนทุกคืนไม่ให้ทอดทุละ ก็จะมีความสุขความเจริญมีความมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งใดอยู่ในใจ ก็จะสำเร็จลุล่วงไปดังความมุ่งมา่ปรารถนา ดังแสดงมา ก็สมควรด้วยกาลเวลา เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้